พี่ทิดไม่ต้องโทรมาแล้วนะ เลิกทำแล้ว มาทำอาชีพสุจริต <laughs> มันก็มีรายได้อยู่นะ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะหาได้น้อย เพราะผมมีเศรษฐีสวนยาง <laughs> เพียงแค่เอาแปรงจุ่มแล้วก็ทาแค่นั้นแหละ ได้น้ำยางเข้มข้นปริมาณที่มากขึ้น <laughs> พี่ไม่ต้องมาจกอยู่ในนี่นะ ผมไม่ได้โยนตรงนี้ เลิกแล้ว อย่ากลัวว่าผมจะไม่มีแรงจะเหนื่อย เพราะผมมีกระสู้ กระสู้กระสู้พี่วาทิตพี่วาทิต
เศรษฐีสวนยาง ได้น้ำยางเข้มข้นเปอร์เซ็นต์สูง น้ำหนักดี ต้องเศรษฐีสวนยาง ติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด ร้านวิสิตยางพารา ซื้อวันนี้แถมฟรีเครื่องดื่มกระสู้เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย